องค์ใดพระสัมพุทธ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วิสุท ใส
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ตัดมูลกิเล
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สในสิ่ง
นะโมตัสสะภะคะวะโต
รื่น
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม สัตว์โลกที่โศกสมดับระทมด้วยพระธรรม
คำว่าบารมีเต็มเปี่ยมก็คือมีการฝึกฝนตัวเองเนี่ยนะมีการอบรมเพราะว่าบารมีทั้ง10เขาเรียกว่าภาวิตตาเป็นธรรมที่อบรมจิต กล่อมเกลาจิตของพระโพธิสัตว์เนี่ยนะให้สมบูรณ์บริบูรณ์อย่างเต็มที่เพราะอย่าง พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยนะตอนที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์เมื่อพบเห็นพระพุทธเจ้าท่านจึงทุ่มเทในการทำบุญอย่าง เต็มที่เนี่ยนะเพราะว่าอัธยาศัยที่น้อมไปในบาปของท่านเนี่ยน้อยเต็มทีอย่าลืมว่าอัธยาศัยของท่านเนี่ยน้อมออกจากบาปประธรรมโดยส่วนเดียวแล้วก็อัธยาศัยน้อมออกจากภพทั้งหลายโดยส่วนเดียวเมื่ออัธยาศัยน้อมออกจากภพอยู่แล้วเนี่ยนะก็ ไม่ได้มีความอาลัยอาวรณ์อะไรในภพแม้แต่นิดเดียวเพราะฉะนั้นอะไรที่ทำบุญได้ก็ทำทั้งหมดโดยไม่มีส่วนเหลือเนี่ยนะ พอทำบุญได้ขนาดนั้น พระพุทธเจ้าปทุมุตตระก็ พยากรณ์พระโพธิสัตว์ว่า อีกแสนกัปนับแต่นี้จะได้เป็นพระพุทธเจ้า พระตถาคตออกอภิเนษกรมออกบวชจากกรุงกบิลพัสที่น่ารื่นรมตั้งความเพียรทำทุกขกิริยา6 ปีเหมือนกันพระตถาคตประทับนั่งณโคนต้นอชปาละนิโครธรับข้าวมธุปายาตณที่นั้นแล้วเสด็จไปยังแม่น้ำเนรัญชรา พระชินเจ้าพระองค์นั้นเสวยข้าวมธุปายาตที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชราเสด็จดำเนินตามทางอันดีที่เขาจัดแต่งเอาไว้ไปที่โคนโพพฤกษ์ จากนั้นพระผู้มียศใหญ่ทรงกระทำประทักษิณโพธิมันทสถานอันยอดเยี่ยมตรัสรู้ณโคนโพพฤกษ์ต้นไม้ที่ตรัสรู้ชื่อว่าต้นอัสสัตถะ ท่านผู้นี้จะมีพระพุทธมารดานามว่าพระนางมายาพระชนกนามว่าพระเจ้าสุทโธทนะท่านผู้นี้จะมีนามตามโคตรว่าโคตมะ อัครสาวกชื่อว่าโกลิตะและอุปติสสะผู้ไม่มีอาสวะปราศจากราคะมีจิตสงบตั้งมั่น พระพุทธอุปถากชื่อว่าพระอานันทะจักบำรุงพระชินะ ผู้นี้ อัครสาวิกาชื่อว่าพระเขมาและพระอุบลวรรณาผู้ไม่มีอาสวะปราศจากราคะมีจิตสงบตั้งมั่น โพพฤกษ์ต้นไม้ที่ตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเรียกว่าต้นอัสสัตถะ อัครอุปถากชื่อว่าจิตตะและหัตถอลวกะ อัครอุปทายิกาชื่อว่านันทมหาตาและอุตรา พระโคดมผู้มียศพระองค์นั้นจักมีพระชนมายุ100 ปี ของเราผ่านมา 2,500 กว่าปีก็อายุไขก็ลดลงมานะ มนุษย์และเทวดาทั้งหลายพอได้ฟังพระดำรัสนี้ของพระพุทธเจ้าผู้ไม่มีผู้ใดเสมอเหมือนผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ก็ปลาบปลื้มใจว่า ท่านผู้นี้เป็นหน่อพุทธางกูล เรียกว่าเชื้อสายแห่งความเป็นพระพุทธเจ้าอนาคตอีกแสนกัปเขาจะได้เป็นพระพุทธเจ้า นี่ยังนึกหนึ่งว่าตอนนั้นพวกพระอานนท์พระมหากัสสปะพระอนุรุทธะเนี่ยได้พบเห็นพระโพธิสัตว์บ้างหรือเปล่านะยังนึกในใจอยู่ นะหรือท่านเจอกันแล้วท่านไม่ได้บอกเราอะนะ หมื่นโลกธาตุทั้งเทวโลกก็พากันโห่ร้องปรบมือหัวร่อร่าเริงประคองอัญชลีนอบน้อมกล่าวว่า ถ้าหากว่าพวกเราพลาดคำสอน ของพระโลกนาถพระนามว่าปทุมุตตระพระองค์นี้ไซ ในอนาคตการพวกเราก็จะขออยู่ต่อหน้าท่านผู้นี้แหละคือพระสมณะโคดมพระองค์นี้แหละ ของเรานี่ไม่ได้เห็นหน้าเลยอดเลย ตอนนั้นไม่ได้อธิษฐานอะไรเลยเนี่ยนะคนอื่นเขาทำอะไรใจเราเผลอมากเลยนะ นึกนะพระพักก็ยังไม่ได้เห็นเลยเห็นแต่พระรูป <laughs> เห็นแต่พระรูปไปก่อนก็แล้วกัน คิดแล้วก็น้อยใจนะทำบุญมาน้อยก็อย่างนี้เลย เมื่อมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยเปรียบเหมือนว่ามนุษย์ทั้งหลายข้ามแม่น้ำพลาดจากท่าน้ำข้างหน้าก็ถือเอาท่าน้ำข้างหลังข้ามแม่น้ำไปฉันใด พวกเราทั้งหมดถ้าหากว่าพลาดพ้นจากพระชินะพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระพระองค์นี้ไซ ในอนาคตการพวกเราก็จะอยู่ต่อหน้าท่านผู้นี้ฉันนั้นเหมือนกัน พระโพธิสัตว์ที่ชื่อว่าชฎิลผู้ปกครองรัฐ ฟังพระดำรัสของพระองค์แล้วก็อธิษฐานข้อวัดให้ยิ่งยวดขึ้นไปทำความเพียรอย่างมั่นคงอย่างยิ่งเพื่อบำเพ็ญบารมี10ให้เต็มบริบูรณ์เนี่ยนะบอกว่ายิ่งบอกว่าใกล้จะเป็นพระราชามาเท่าไหร่ก็จะรวบรวมอริยทรัพย์รวบรวมบารมีรวบรวมพุทธธรรมรวบรวมโพธิปัจจยธรรมเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้าให้เข้มงวดยิ่งขึ้นไปฉะนั้น เหมือนอย่างว่า ผู้ที่ปฏิบัติเพื่อเป็นพระโสดาบันเนี่ยนะที่ยิ่งได้ข่าวว่าตัวเองใกล้จะเป็นพระโสดาบันเข้ามาเท่าไหร่ก็จะเร่งความเพียรมากเท่านั้นอย่างพระอานนท์เนี่ยพอรู้ว่าตัวเองจะต้องเป็นพระอรหันต์อย่างแน่นอนเร่งความเพียรมากกว่าเดิมฉันใดพระโพธิสัตว์ทั้งหลายพอรู้ว่าจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแน่นอนแล้วก็อีกไม่นานสักเท่าไหร่ก็เร่งสร้างความเพียรในการให้ทานรักษาศีลเจริญเนกขัมมะอบรมปัญญานะเจริญวิริยะมีขันติมีสัจจะอธิษฐานประกอบไปด้วยเมตตาเจริญอุเบกขาอย่าง ไพบูลย์ยิ่งยิ่งขึ้นไปฉะนั้น ครั้งนั้นนะมีศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์นี้แหละเดียรถีย์สูญพันธุ์ว่างั้น ครั้งนั้นพวกเดียรถีย์ทั้งหมดก็มีใจผิดปกติมีใจเสียถูกกำจัดความถือตัวและความกระด้างแล้วบุรุษบางพวกของพวกเดียรถีย์เหล่านั้น ไม่ยอมบำรุงบำเรอก็ขับไล่เดียรถีย์เหล่านั้นออกไปจากรัฐ พระราชาในครั้งนั้นเนี่ยนะ เป็นพระราชาที่เอาจริงเอาจังมากถ้าบอกว่าแกนอกศาสนาเหรออันนั้นไม่นับถือพระพุทธเจ้าบอกออกจากแว่นแคว้นนี้โดยดีว่างั้น พวกเดรัจฉีเหล่านั้นทั้งหมดก็ประชุมกันในที่นั้นไปที่สำนักของพระพุทธเจ้าทูลอ้อนวอนว่า ข้าแต่พระมหาวีระขอพระองค์โปรดเป็นสารณะด้วยเถิดเดรัจฉีเนี่ยหมดที่พึ่งหมดที่ไปเพราะพระราชาขับไล่นี้หมดอ่ะ ก็เลยเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าฟังนะ ถึงพระองค์เป็นสารณะ พระปทุมุตตระผู้เอ็นดูมีพระกรุณาแสวงหาประโยชน์แก่สัตว์ทั้งปวงทรงตั้งเดรัจฉีที่ประชุมกันทั้งหมดไว้ในศีลห้า นะเปลี่ยนลัทธิให้มานับถือศีลห้าได้หมดเลย ศาสนาของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นไม่วุ่นวายอย่างนี้ว่างเปล่าจากเดรัจฉีทั้งหลายงดงามด้วยพระอรหันต์ทั้งหลายผู้ชำนาญผู้คงที่ นะพระอรหันต์ทั้งหลายชำนาญในวสีทั้งห้าในพละสมาบัติทั้งหลายแล้วก็เป็นผู้ที่คงที่ในอารมณ์ทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นลาภเสื่อมลาภยศเสื่อมยศเป็นต้น พระปทุมุตตรศาสดาทรงมีพระนครชื่อว่าหังสวดีพระชนกพุทธบิดาพระนามว่าพระเจ้าอานันทะพระพุทธมารดาพระนามว่าพระนางสุชาดา พระองค์ครองคารวาสวิสัยอยู่ 9,000 ปีมีปราสาทสามหลังคือนารีพาหนะและก็ยศวดี มีพระสนมนารีเนี่ยนะหญิงฟ้อนรำที่แต่งกายงามจำนวน 43,000 นาง มีอัครมเหสีพระนามว่าพระนางวสุรทัตตาพระโอรสขนานนามว่าพระอุตระ พระผู้เป็นยอดบุรุษทรงเห็นนิมิตสี่เสด็จออกอภิเนษกรมด้วยปราสาทตั้งความเพียร7 วัน โอ้พระองค์ก็เก่งมากเลยนะรวบรวมโพธิปัจจยธรรม7 วันเนี่ยนะมีบุญมาก พระมหาวีระปทุมุตระผู้นำพิเศษผู้สงบอันท้าวมหาพรหมราธนา ทรงประกาศพระธรรมจักรณพระราชอุทยานมิถิลาอันสูงสุดพระปทุมุตระศาสดาทรงมีพระอัครสาวกชื่อว่า เดวิละแล้วก็พระสุชาตะพระพุทธอุปถากชื่อว่าพระสุมาณะ พระอัครสาวิกาชื่อว่าอมิตาและ อาสมาโพพฤกต้นไม้ที่ตรัสรู้เรียกว่าต้นสละละเนี่ยนะต้นช้างนาว อัครอุปถากชื่อว่าอมิตะและพระติสสะอัครอุปถายิกาชื่อว่าหัตถาและสุจิตตา พระมหามุนีสูง58ศอกมีพระลักษณะอันประเสริฐ32ประการเช่นกับรูปปฏิมาทอง พระรัศมีแห่งพระสรีระแผ่ไป12โยชน์โดยรอบเรือนยอดบานประตูฝาต้นไม้กองศิลาคือภูเขาปิดกั้นพระรัศมีนั้นไม่ได้ ในยุคนั้นมนุษย์มีอายุแสนปีพระปทุมุตตระพุทธเจ้าพระองค์นั้นทรงมีพระชนยืนถึงเพียงนั้นย่อมยังหมู่ชนเป็นอันมากให้ข้ามโอคะสงสาร พระองค์ทั้งพระสาวกยังชนเป็นอันมากให้ข้ามแล้วตัดความสงสัยทุกอย่างก็ดับขันธปรินิพพาน เหมือนกองไฟลุกโพลงแล้วก็ดับไปฉะนั้น พระปทุมุตตระชินเจ้า ปรินิพพานณวิหารนันทารามสถูปเจดีย์อันประเสริฐของพระองค์ณที่นั้นสูง12โยชน์เนี่ยนะ มันก็มาดูข้อความในมัทุรัฐวิลาสินีอรรถกถาพุทธวงศ์ปทุมุตตระที่10บอกว่า ศาสนาของพระนารถพุทธเจ้าเป็นไปได้ 90,000 ปีก็อันตรธานนะถ้าโดยอายุไขแล้วศาสนาของพระพุทธเจ้าผู้มีพระชนมายุยืนนั้นตั้งอยู่ไม่นานเนี่ยนะก็มีการสืบทอดกัน 2-3 รุ่นก็หมดแล้วอย่างมากนะ 2-3 รุ่นก็หมดแล้วแต่พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยตั้งอยู่เท่าไหร่20 กว่ารุ่นมาแล้วเนี่ยนะ30 รุ่นมาแล้ว ต่อไปถ้าอายุ100 ปีคันทุกคนต่อก็นั่นแหละเท่าไหร่50 รุ่นเนี่ยนะเยอะมาก กัปนั้นก็พินาศไปแค่นั้นนะกัปก็ทำลายไปเนี่ยนะตับกัปก็เจริญขึ้นเสื่อมธรรมดานะ ต่อจากนั้นพระพุทธเจ้าทั้งหลายไม่อุบัติขึ้นในโลกตลอดอสงไขยแห่งกัปทั้งหลายแปลว่าหนึ่งอสงไขยไม่มีพุทธศาสนาเลย ว่างจากพระพุทธเจ้ามีแสงสว่างที่ปราศจากพุทธเจ้า ปราศจากพระพุทธศาสนา จากนั้นเมื่อกัปและอสงไขยทั้งหลายล่วงไปล่วงไป ในกัปหนึ่งนับถอยหลังนับจากกัปนี้ถอยหลังไปแสนกัป มีพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งผู้ทรงพิชิตมารปลงภาระ มีพระเมรุเป็นสาระไม่มีสังสารวัฏมีสัตว์เป็นสาระยอดเยี่ยมเหนือโลกทั้งปวงว่า พระองค์มีพระนามว่าปทุมุตตระอุบัติขึ้นในโลก พระพิชิตมารห้าแปลว่าพิชิตแปลว่าชนะเนี่ยนะชนะมารทั้งห้ากิเลสมาร เทวปุตตมารมัจจุมารอภิสังขารมารและเทวปุตตมารเนี่ยนะ พระองค์ปลงภาระเนี่ยนะ ปลงภาระคือถอนฉันทราคะในรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณถือว่าขันธ์ห้าเนี่ยเป็นมหาภาระพระองค์ปลงภาระคือขันธ์ห้าด้วยการตัดฉันทราคะในขันธ์ห้าโดยไม่มีเหลือ พระองค์ไม่มีสังสารวัฏเพราะสิ้นกิเลสเมื่อสิ้นกิเลสก็เป็นอันสิ้นกรรมเมื่อสิ้นกรรมก็เป็นอันสิ้นวิบากเพราะว่าตัดกิเลสแล้วพระองค์เป็นผู้เป็นสัตว์ที่มีสาระ มีศีลเป็นสาระมีสมาธิเป็นสาระมีปัญญาเป็นสาระมีวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะเป็นสาระก็คือพระองค์เป็นสัตว์ที่มีแก่นในจำนวนสัตว์ทั้งหลาย พระองค์ยอดเยี่ยมเหนือโลกทั้งปวงนะยอดเยี่ยมในพระพุทธคุณทั้งมวล พระนามว่าปทุมุตตระ พระองค์บำเพ็ญพระบารมีทั้งหลายแล้วก็บังเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตจุติจากดุสิตนั้นแล้วก็ถือปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระนางสุชาดาเทวี ผู้เกิดในสกุลที่มีชื่อเสียงอัครมเหสีของพระเจ้าอานันทะ ผู้ทำความบันเทิงจิตแก่ชนทั้งปวงกรุงหังสาวดีพระนางสุชาดาเทวีนั้นอันทวยเทพอารักขาแล้วท่วนกำหนดทศมาสก็ประสูติพระปทุมุตตรกุมารณพระราชอุทยานหังสาวดี ในสมัยปฏิสนธิและสมภพก็มีปาฏิหาริย์เช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ดังได้สดับมาในสมัยพระราชกุมารพระองค์นั้นทรงสมภพ ขณะที่ ประสูติเนี่ยนะขณะที่พระองค์ประสูติหรือว่า เกิดเนี่ยนะฝนดอกปทุมก็ตกลงมา ฝนดอกบัวก็ตกเลยนะ ด้วยเหตุนั้นในวันเฉลิมพระนามของพระกุมารพระประยุรญาติทั้งหลายจึงเฉลิมพระนามว่าปทุมุตตรกุมาร พระกุมารพระองค์นั้นทรงครองคฤหัสถ์วิสัย หมื่นปีเนี่ยนะหมื่นปีแสดงว่าเกิดในยุคที่มนุษย์อายุมากเป็นแสนปี พระองค์มีปราสาทสามหลังเหมาะแก่ ฤดูทั้งสามชื่อว่านรวาหนะ ยสวาหนะและว่าวสวัตดี มีพระสนมนารีประมาณ 120,000 นางมีพระนางวสุทัตตาเทวีเป็นประมุขนะบางคนบอกโอ้ยสนมนารีอะไรจะมากมายขนาดนี้ก็ดูบริษัทบางบริษัทคนก็ตั้งมากมายใช่ไหมบริษัทนั้นก็ไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าอะไรสักหน่อยก็ยังมีบริวารตั้งเยอะแยะเนี่ยนะเขาก็ไม่เห็นว่าแปลกอะไรเนี่ยนะการที่มีบริวารมากมายก็ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกอะไรเขาบริษัททั่วๆไปธรรมดาเนี่ยก็มีพนักงานเป็นหลายหมื่นว่าบอกบางบริษัทเนี่ยอย่าว่ามีพนักงานหลายหมื่นปลดที 20,000 อย่างเงี้ยนะ ปลดพนักงานที 20,000 คนเนี่ยแสดงว่าพนักงานมากขนาดไหน นั่นบริษัทเหล่านั้นก็ไม่ใช่พุทธบริษัทซะหน่อยก็ยังมีบริวารมากขนาดนั้น นะนี่ก็พระองค์ผู้สร้างบารมีมาขนาดนี้ก็มีเขาเรียกอะไรไหมมีผู้ที่ร่วมบุญกันไม่ใช่น้อยที่ยินดีอนุโมทนานะชื่นชมพระองค์นะ เมื่อพระอุตรกุมารผู้ยอดเยี่ยม ด้วยพระคุณทุกอย่างพระโอรสของพระนางวสุทัตตาเทวีสมภพแล้ว นะเห็นหน้าบุตรแล้วก็เห็นนิมิตสี่หรือเห็นเทวทูตสี่ ทูตของผู้ที่จะเป็นพระพุทธเจ้าคือเห็นคนแก่เห็นคนเจ็บเห็นคนตายแล้วก็เห็นนักบวช เสด็จออกพิเนศกรมพอพระองค์ดำริว่าจะบวชเท่านั้นแหละปราสาทชื่อว่าวสวัสดีก็ลอยขึ้นสู่อากาศ เหมือนจักรของช่างหม้อไปในทางท้องอัมพรว่าปราสาทนี่ลอยไปในท้องฟ้าเลย เหมือนเทพวิมานและเหมือนดวงจันทร์เพ็ญเนี่ยนะลอยไปอย่างนั้น ทำโพพฤกต้นไม้ที่ตรัสรู้เอาไว้ตรงกลางแล้วก็ลงที่พื้นดินเหมือนปราสาทที่กล่าวแล้ว ในการพรรณนาวงของพระโสภิตะพุทธเจ้า ปราสาทลอยเข้าไปใกล้ต้นโพเลยนะ มีบุญมาก ได้ยินว่าพระมหาบุรุษเสด็จลงจากปราสาทนั้น ทรงห่มผ้ากาสายะอันเป็นธงชัยของพระอรหันต์ที่เทวดาคือท้าวมหาพรหมเนี่ยเอามาถวายพระองค์ก็ผนวดบวชในปราสาทนั้นนั่นเองส่วนปราสาทก็กลับมาตั้งอยู่ในที่ดั้งเดิมของตนปราสาทไปส่งแล้วก็กลับมาอยู่ที่เดิมเนี่ยนะ บริษัททุกคนที่ไปกับพระโพธิสัตว์ก็พากันบวชเว้นพวกสตรีอดบวชเลย พระมหาบุรุษทรงบำเพ็ญเพียร7 วันนะ พร้อมกับผู้บวชเหล่านั้นในวันวิสาขปุรมีวันเพ็ญเดือน6พระองค์ก็เสวยข้าวมธุปายาที่ธิดารุจานันทเศรษฐีเมืองอุเชนีนิคมเนี่ยถวายแล้ว พระองค์พักอยู่ในช่วงกลางวันเนี่ยนะเข้าสมาบัติเป็นต้นณสารวันเวลาเย็นก็รับหญ้า8 กำที่สุมิตะอาชีวกถวายเสด็จเข้าไปยังโพพฤกษ์ต้นไม้ที่ตรัสรู้ชื่อว่าสารละต้นช้างนาว พระองค์ทำประทักษิณโพพฤกษ์นั้นทรงลาดสันทัดหญ้ากว้าง38 ศอกทรงนั่งขัดสมาธิอธิษฐานความเพียรมีองค์สี่กำจัดกองกำลังมารพร้อมทั้งตัวมาร ปฐมยามแห่งราตรีระลึกชาติได้ มัชฌิมยามแห่งราตรีก็ชำระทิพจักษุให้บริสุทธิ์ยามที่สามพิจารณาปัจจัยการโดยการออกจากจตุตถฌานที่เกิดจากการเจริญอานาปานสติเป็นอารมณ์แล้วอย่างลงในขันธ์ห้าพิจารณาเห็นลักษณะ50ถ้วนด้วยสามารถความเกิดโดยอาการ25ความเสื่อมโดยอาการ25เจริญวิปัสสนาจนถึงโคตรภูญาณแทงตลอดพระพุทธคุณทั้งสิ้นด้วยอริยมรรคเปล่งพระอุทานที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ประพฤติมาว่า อเนกชาติสังสารังสันทาวิสังอนิพิสังเป็นต้น ได้ทราบว่าครั้งนั้นฝนดอกปทุมก็ตกลงมาประหนึ่งประทับทั่ว เหมือนกับประดับทั่วทั้งภายในหมื่นจักรวาล นะทุกอย่างเนี่ยกลายเป็นดอกบัวไปหมดเลยฝนดอกบัวก็ตกลงมาเนี่ยนะ ก็แสดงว่าทำบุญด้วยดอกบัวไว้มากนะพระพุทธเจ้าเนี่ยมีพระนามตามดอกบัวเลยนะเพราะแสดงว่ามีปกติ ทำบุญด้วยดอกบัวเนี่ยนะบูชาพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆไว้ด้วยดอกบัวเป็นจำนวนมาก นั้นสรุปเป็นคาถาที่พระองค์ตรัสให้เล่าให้พระสารีบุตรฟัง ต่อหน้าสมาคมพระญาติของพระองค์ว่าต่อจากสมัยของพระนารทพุทธเจ้าพระสัมพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระผู้เป็นยอดแห่งสัตว์สองเท้าพระชินเจ้าผู้ไม่หวั่นไหวเปรียบดังสาครที่ไม่กระเพื่อมฉะนั้น พระพุทธเจ้าได้อุบัติในกัปใดกัปนั้นเป็นมันดกัปหมู่ชนผู้สั่งสมกุศลไว้แล้วก็เกิดในกัปนั้น คำว่ามันดกัปนี่หมายความว่ากัปใดที่มีพระพุทธเจ้าอุบัติสององค์กัปนั้นชื่อว่ามันดกัป กัปที่มีพระพุทธเจ้าสององค์นะชื่อว่ามันดกัป แต่ถ้าตามคัมภีร์แล้วกัปเนี่ยมีพระพุทธเจ้าเกิดองค์เดียวเท่านั้นเอง บอกว่าความจริงกัปมีอยู่สองประเภทเนี่ยนะเรียกว่าสุญญกัปกับอสุญญกัป กับศูนย์กับกัปที่ไม่ศูนย์ สุญญะแปลว่าศูนย์มันว่าง ว่างก็แปลว่าไม่มี แต่กัปมามี แต่กัปเนี่ยศูนย์
ม ดับระทมด้วยพระธรรม